เอาหันนี่เอายังเอาบอกทะลกไปนอคือมาสวยแทลนางมางามเทล้านแถล้านน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคุณรอสักายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิ๋วขาวๆสูงเหงาอาดหลาดปาดทั่วปานมาเป็นาวอ้อนซอนสังบ่เห็นต่างแต่ยังละอ่อนแกน้อยที่ขอดดุมเบิ่งควันเห็นแน้อยที่ขอดุมเบงควันเดียวนี่งามกอนละมีแฟนแล้วไป เราไปละมีแฟนเราไปมิมีเราไปละมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอซ้าตายเอาใดพอละนั่เอามาน้องมามาเป็นพันยาของนี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไลไปไลไปแล้วจะพิงบังบอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบังกอกพี่ไปประจําเด้อไปน้าพี่บ่ละนอนไปน้าพี่บ่ละนองสี่พด้เศร้มหงพี่สีผ้าไป